ฐานของใครก็ไม่รู้ตามแนวชายแดนไทยพม่านะครับ ก็สวยทีเดียวเลย คือถ้าเราลองไปดูใน Google Map นะครับ ก็จะเห็นว่าในชายแดนไทยเมียนมาเนี่ยมีฐานสวยๆนะครับคำว่าสวยเนี่ยคือออกแบบได้ดี มีลักษณะที่ตรงตามตำราเป๊ะเลยเนี่ยตั้งอยู่เรียงรายค่อนข้างมากนะครับ ก็ไม่รู้ว่าฐานไทยนะครับ ก็อันนี้ยังไม่อยากจะพูดไปก่อน แต่ว่าเราลองมายกตัวอย่างแล้วก็ดูบางฐานเพื่อวิเคราะห์ว่าฐานเนี่ยเขาสร้างยังไงนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยถ้าเราจะดูเนี่ยเราจะเห็นคูที่ขุดในฐานนะครับ เป็นคูมีลักษณะหยักๆนะครับ ซึ่งอันเนี้ยเป็นน่าจะเรียกว่าได้แรงบันดาลใจจากแนวคิดของฝั่งจีนหรือเวียดนามทางนั้นนะครับ เพราะว่าคูเนี่ยที่เป็นหยักๆเนี่ยก็สามารถทำให้มีฉากกำบังได้นะครับ ถ้า ถูกบุกหรือว่าถูกเรดฐานนะครับผมรวมถึงคูเนี่ยเชื่อมต่อทั่วถึงกันทั้งฐานนะครับทำให้สามารถที่จะเดิน ไปรอบๆฐานนะครับ ผ่านคูได้เลยไม่ต้องโผล่ขึ้นมาบนดินนะครับ ซึ่งเสี่ยงจะถูกโจมตี ฐานก็จัดเป็นสัดส่วนนะครับมีอาคารแยกเป็นสัดส่วนชัดเจนไม่รวมกันเป็นที่เดียวทำให้ กระจายความเสี่ยงในการถูกยิงนะครับ แล้วก็มีการดัดแปลงที่มั่นนะครับ เพื่อรองรับในการถูกยิงปืนใหญ่ หรือว่าถูกโจมตีด้วยอาวุธ อย่างเช่นเครื่องยิงลูกระเบิดนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่ามีการออกแบบได้ดีในการป้องกันฐาน ถัดออกไปนะครับจะเห็นรั้ว2ชั้นนะครับ คือรั้วพวกนี้ถ้าในชายแดนไทยเมียนมาเนี่ยหลายๆฐานเราจะเห็นว่ามีการสร้างรั้วแบบนี้นะครับ บางทีเขาก็จะสร้างรั้วโดยใช้ไม้เหลานะครับแหลมๆแล้วก็ปักแบบที่เราเห็นในหนังซอมบี้ยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ หรือว่าจะใช้ไม้ไผ่เนี่ย ตัดมาสานนะครับเป็นรั้ว ซึ่งมันอาจจะดูไม่ได้ทันสมัยมากนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นการออกแบบแล้วก็การดัดแปลงที่มั่นที่ค่อนข้างมีประโยชน์ แล้วก็มีประสิทธิภาพค่อนข้างสูงนะครับ เพราะว่าการที่จะเข้าเรดฐานเนี่ยเราจะต้องทำลายสิ่งกีดขวางหรือว่าอุปสรรคพวกนี้ก่อน ซึ่งกว่าจะทำลายได้นะครับ กว่าจะเคลียร์อุปสรรคเนี่ยมันก็ใช้เวลาค่อนข้างนาน แล้วก็เปิดโอกาสให้ฝ่ายตั้งรับเนี่ยสามารถที่จะป้องกันตนเอง หรือว่ายิงโจมตีได้ ถอยออกมาอีกระดับหนึ่งนะครับ เราก็จะเห็นว่ารอบๆฐานเนี่ยถูกถางเป็นที่โล่งนะครับ ตรงนี้เป็นการเปิดพื้นที่การยิงนะครับ คนบุกเนี่ยจะได้ไม่มีที่กำบัง มันต้องวิ่งชาร์จโล่งๆเข้ามาปะกับรั้วนี่นะครับ ซึ่งเป็นสิ่งกีดขวาง ดังนั้นเนี่ยกว่าจะถึงฐานนะครับ ผ่านพื้นที่โล่งสามารถถูกยิงได้ มาโดนที่กำบังนะครับ รั้ว2ชั้นนะครับ กว่าจะเคลียร์รั้วเข้านะครับ กว่าจะวิ่งมาถึงคูนะครับโอ้เนี่ยน่าจะต้องใช้กำลังหรือว่าน่าจะต้องวางแผนในการโจมตีฐานค่อนข้างยากเลยทีเดียว ที่สำคัญที่สุดนะครับ ถอยออกมากว้างๆนะครับ ฐานเนี้ยตั้งอยู่บนยอดเขา ยอดเขาที่มีความชันค่อนข้างมากนะครับ ดังนั้นเนี่ยการที่จะเข้าตีฐานเนี่ยจะต้องเดินขึ้นเขามาก่อน ซึ่งมันมีทางไม่กี่ทาง การที่มันมีทางไม่กี่ทางเนี่ยหมายความว่ามันถูกจำกัดเส้นทางในการเข้าโจมตีทำให้ฝ่ายรับเนี่ยสามารถที่จะคาดการหรือว่าคาดหวังล่วงหน้าได้ว่าจะมีฝ่ายบุกเนี่ยเข้ามาทางนี้นะครับแล้วก็สามารถจะวางกำลังป้องกันได้ ตรงนี้เป็นการวางชัยภูมิของฐานที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียว ดังนั้นเนี่ยฐานเนี่ยเป็นฐานที่สวยนะครับ สวยคือออกแบบดีตามตำราทางฝั่งตะวันออกชัดเจนมากๆเลย ซึ่งหลายฐานเนี่ยตาม แนวชายแดนไทยเมียนมาเนี่ยก็จะมีในลักษณะนี้นะครับ มันก็แสดงให้เห็นว่าการจะบุกฐานเนี่ยมันก็ไม่ใช่งานง่ายนักนะครับ แต่ก็ไม่ใช่หมายความว่าจะเป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าฐานเนี่ยในลักษณะเนี่ยมันก็มีวิธีการมีทฤษฎีหรือมีทางปฏิบัติในการใช้อาวุธหรือในการบุกโจมตีฐานอยู่ ซึ่งเราหวังว่ามันคงจะไม่เกิดสงครามหรือการรบขึ้นในแนวชายแดนไทยเมียนมานะครับ ขอให้ทุกอย่าง จบลงบนโต๊ะเจรจาครับ